อ่ะนั้นเดี๋ยวตอนนี้หนูฟังก่อนนะ ดูรูปที่สอง รูปที่สอง รูปนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมู นักเรียนเขียนชื่อมันลงไปเลย ตรงข้อสอง เขียนถูกไหม สี่เหลี่ยมคางหมู ข้อที่สาม
ครูครับครูเสียงครูอยู่ไหมครับ
ข้อที่สาม สี่เหลี่ยมด้านขนาน เอาชื่อมันก่อนนะ ข้อที่สี่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ข้อที่ห้า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ข้อที่หก สี่เหลี่ยมลูกว่าว ได้ยัง หกข้อ เสร็จแล้ว
ครูครับตอนนี้ครูได้เขียนอะไรบนจอไหมครับ
เขียนชื่อตามที่ครูบอกมาแหละ ให้หนูเขียนชื่อไป ครูยังไม่ได้เขียนอะไรเลย
ทำไมของผมมัน
เขียนชื่อ
รู้สึกว่ามันดีเลย์มากเลยค่ะ ได้ยินเสียงครูขาดขาดหายหายๆค่ะ
จัตุรัสแล้วก็ ขนานอะไรอย่างไป
สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ข้อห้า ข้อที่หก สี่เหลี่ยมลูกว่าว เสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นทแยงมุม
ขึ้นหมด ขึ้นหมดทุกข้อแล้วครับ
ขีดเส้นทแยงมุม ใช้ไม้บรรทัดขีดนะ ขีดเส้นทแยงมุมทั้ง6ข้อเลย เสร็จยัง
อัดวิดีโอ